คำถามที่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะตอบได้หรือเปล่าเนาะคดีเกิดการหลอกลวงนานและแล้วก็ เอ่อโดนไปเยอะเหมือนกันนะฮะแล้วก็เอ่อธนาคารก็บอกว่าบัญชีก็ถูกแช่แข็งไปแล้วแต่ว่า ความคืบหน้าหรือเงินเนี่ยเข้าใจว่าจะไม่ได้คืน นะฮะอันนี้ประชาชนควรจะทำยังไง <laughs> เขาควรจะไปฟ้องศาลเองไหมหรือว่ายังไง นะฮะอันนี้พอจะท่านไหนจะช่วยตอบให้ได้ครับ
อืมขออนุญาตอาจารย์แบบนี้นะครับ
เชิญครับท่านพัฒนา
เอ่อ ในกรณีที่ ผู้เสียหายเนี่ยอยากจะติดตามเงินคืนนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว ในส่วนของบก.ปอส.ซึ่งรับผิดชอบคดี ความผิดหลอกให้ลงทุนเกี่ยวกับระดมทุนอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือเป็นความผิดตามพรก.กู้ยืมเงิน อันเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับ แล้วบางทีท้องที่เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของข้อหาฉ้อโกงประชาชนด้วยนะครับ ความผิดสองฐานความผิดเนี่ย มันจะเป็นความผิดมูลฐานนะครับ ความผิดมูลฐานคืออะไร ความผิดมูลฐานในการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับ พนักงานสอบสวนเมื่อได้รับ คดีในสองลักษณะประเภทคดีเนี่ยเราจะมีการรายงานไปที่สำนักงานปปงนะครับ มันจะมีประกาศของสำนักงานคณะกรรมการปปงเนี่ยให้ผู้เสียหายเนี่ย ไปดำเนินการร้องขอเฉลี่ยทรัพย์คืนนะครับปปงเขาทำหน้าที่อะไรครับปปงเมื่อรับแจ้งเหตุคดีความผิดมูลฐานไปแล้วเนี่ยปปงจะไปดำเนินจะไปดำเนินการสืบทรัพย์ในทางแพ่งนะครับ
อืม
ใครเป็นผู้กระทำความผิดในคดีทางปปงเนี่ยจะมีการ หาความสัมพันธ์ ของบุคคลรอบข้างของผู้กระทำความผิดนะครับในการสืบทรัพย์ ความผิดฐานฟอกเงินก็คือว่านำทรัพย์ที่ได้จากการกระทำความผิดเนี่ยไปโยกย้ายถ่ายเทนะครับ ก็ผู้กระทำความผิดเนี่ยมีการโยกย้ายถ่ายเท ทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิด เอาไปซื้อบ้านซื้อรถ
อืม
หรือโอนถ่ายไปให้ใครปปงเขาจะมีการเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ในทาง section ดังกล่าวนะมาชี้แจงว่าคุณได้ทรัพย์มายังไง ถ้าคุณชี้แจงไม่ได้ปปงจะ ส่งเรื่องให้การเนี่ยฟ้องดำเนินการทางแพ่งในการริบทรัพย์ ผู้เสียหายที่ไปยื่นคำร้องขอเฉลี่ยทรัพย์คืนเนี่ยก็มีสิทธิ์ในการ ได้รับทรัพย์คืนในส่วน การดำเนินการของพนักงานอัยการตรงนั้นนะครับ ส่วน
ครับ
ความผิดในทางอาญาเนี่ยความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนเนี่ยทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดเนี่ย ได้มาได้ใช้มีไว้ในการความผิดถ้าความผิดในเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยมันก็จะ เกี่ยวกับว่าเป็นทรัพย์ที่ ได้มาจากการกระทำความผิดนะครับ ตรงนี้ ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยจะทำการยึดเป็นของกลางในคดีนะครับ มีอยู่ช่องทางหนึ่งก็คือว่าอา อาจจะต้องผู้เสียหายอาจจะต้องไป ร้องขอเฉลี่ยทรัพย์ ในส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับมันก็เป็นสองช่องทางนะครับนะครับก็
อืม
แต่ในเบื้องต้นเนี่ยคิดว่าถ้าเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนหรือว่าความผิดฐานตามพรกกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนเป็นการระดมทุนอะไรพวกนี้ อ่าก็ ผู้เสียหายเนี่ยสามารถไป ยื่นคำร้องกับปปงเพื่อขอเฉลี่ยทรัพย์ในตรงนั้นมันก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากกว่าครับ ท่านผู้การชูศักดิ์มีอะไรเพิ่มเติมในส่วนนี้ไหมครับ
อืม เชิญครับ
คือคดีคดีออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะ เข้าข่ายเป็นคดีมูลฐานนะครับ
อืม
<coughs> คดีมูลฐานของปปงทั้งหลอกขายสินค้าเพราะส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เปิดเพจเปิดเพจเหมือนกันซึ่งก็สามารถดำเนินการโดยปปงได้ได้หมดนะครับ และตอนนี้ ทางปปงเนี่ยได้ออกประกาศตัวหนึ่งบัญชีที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ คือพวกบัญชีม้าเนี่ย ตอนนี้เราก็ทำงานร่วมกับปปงคือทางตำรวจจะต้อง เสนอชื่อบัญชีม้าเข้าไปนะครับ คือถ้าเราเจอแค่ ชื่อและ เลขบัตรแค่แล้วก็บัญชีสมมุติว่าเปิดกสิกรเป็นบัญชีม้าแต่ธนาคารอื่นเนี่ยเขาไปเปิดอีก ยี่สิบธนาคารเลยโดยที่ ยังไม่ได้ใช้กระทำผิดแต่อยู่ในมือคนร้ายและพร้อมที่จะใช้กระทำผิด ถ้าเราใช้ระบบของปปง อันใหม่นะครับเราจะส่งระงับ การทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดหมายความว่าจะใช้โทรศัพท์หรือใช้บัตร เอ ที เอ็ม ถอนเงินไม่ได้ทุกบัญชีเลยนะครับก็อันนี้เป็นมาตรการที่ตอนนี้เรากำลังร่วมมือกับปปงนะครับเพื่อพิสูจน์บัญชีมาแล้วก็ส่งให้แบงค์ทำการอายัด
อืม ครับ